สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ครับผมเนาะช่องหลักกลับมาแล้วครับผม ติดตามได้นะครับทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะคลิปนี้ครับจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้วแม่ให้มานะครับผมเนาะโค้งแรกครับโค้งแรก นี่ครับ ให้ 4664 เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ล่างครับเด่นที่ 9 รอง 7 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 9 3 1 ครับผม 1 3 9 ครับ เลขออกครับ 9 1 นะครับ แต่ว่าแม่มาจับคู่ให้ครับผมเนาะหลักหน่วยล่างครับผมงวดก่อนให้มา680 ออก 06งวดที่แล้วให้มา139 ครับผมเนาะออก 91 ครับผมนี่ครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายครับของแม่สระบุรีนะครับนี่ครับ บนครับผมเนาะ6446 เม็ดเดียวครับ เดี๋ยวคลิปนี้โทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะช่องหลักกลับมาแล้ว เย้ครับผมเนาะติดตามได้นะครับผมเนาะทั้ง 2 ช่องทางครับ ช่องพหัส channel แล้วก็ช่องพหัสคนเดิมนะครับ เดี๋ยวโทรหาแม่สระบุรีดีกว่าครับ โทรหาแม่สระบุรีดีกว่าครับ จะรับสายไหม สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมแม่ครับสบายดีหรือเปล่าครับผมแม่ครับ
จ้า สบายดีค่ะ
ครับผมแม่เป็นไง
วันนี้
ครับผมแม่ครับ
เราจะมาลงช่อง
ช่องพหัส channel แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
จ้า กลับมาแล้วเราก็ต้องมาลงกันใหม่นะ
ครับผมแม่ครับ แล้วแม่ถามหน่อยงวดที่แล้วแม่ถูกสามตัวใช่ไหมครับผม
จ้า
อ๋อ246นะแม่เนาะ
แม่ก็รูดสองหางเลยนะลูก
ครับผม
อย่างเอา64แม่ก็ทำรูดหลักร้อยเงี้ยลูก
อ๋อครับ
แล้วก็ 46หลักร้อยแม่บอกว่าแม่จะไม่เล่นโต๊ดไง
ครับผมแม่ครับ
ผิดกฎหมายไหมลูก
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมแม่ครับ
<laughs> จะให้ลูกเข้าใจ แม่ยังบอกว่าแม่จะไม่เล่นโต๊ดไง แต่แม่ชอบ4664ไงลูก
ครับผมแม่
แล้วอย่างเราเล่นตรงๆมันก็ฟุกลูกฟุกฟุก
<laughs> ทำไมแม่มั่นใจมากครับผมให้6446เม็ดเดียวเลยนะบนน่ะ
มันอยู่ที่โชคเราด้วยอะลูก วันนี้แม่ก็จะให้หางเดียวด้วยอ่ะแล้วแม่ก็จะกลับให้ลูกพหัสเดี๋ยวลูกพหัสกลับไม่เป็น
อ่าฮะ <laughs>
จ้าเนี่ยแม่จะกลับให้ด้วยเลย
ครับแม่ครับ
จ้าเดี๋ยวจะว่าแม่ขี้โม้อีกลูก
ครับผม
<laughs> ทุกครั้งที่แม่อะไรนะลูก
แล้วแม่ครับ ที่สระบุรีฝนตกไหมแม่ช่วงนี้นะ
ตกค่ะตก
อืมบ้านผมตกทุกวันเลยแม่ช่วงนี้นะ
เมื่อวานตกปล่อยๆทั้งวันเลยลูก
อืมบ้านผมส่วนมากตกกลางคืนแม่ครับ
จ้า
ครับผม
ที่หลังไมค์แม่ก็พูดกับลูกพระหัตถ์เสมอใช่ไหมคะ
ครับผม
ว่าแม่ชอบรูดอ่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
จ้า งั้นเริ่มเลยนะคะ
ครับผมแม่ครับเริ่มเลยครับ
วิ่ง3กับ4
แป๊บหนึ่งแม่เดี๋ยว บนสาม กับสี่ครับผมแม่ครับ
จ้าแล้วก็เลขติด
เลขติด
901
901ครับผมแม่
จ้า อ้าวแม่ให้หางเดียวไปเลย
ครับผม
แล้วก็กลับด้วยนะ ถ้าใครรู้จะ
<laughs>
<laughs> ก็ไม่ต้องมาออกอย่างนี้แล้วนะลูกเนาะออกช่องแล้วนะลูกเนาะ
ครับผมแม่ครับใช่ครับ
แม่ก็อยากแบ่งปันเท่านั้นเองลูก
ครับผม
ถ้าลูกถูกแม่ก็ดีใจในทำนองนี้ลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
ถ้ามันไม่เข้าก็อย่าว่าแม่นะลูกนะ
<laughs> ได้ครับผมแม่ครับ
แม่ให้ด้วยใจจริงๆจ้า
ครับผม
อ้าว0440กลับด้วยเลยลูกตัวลูกพระหัตถ์กลับไม่เป็น
0 4
<laughs> จ้า
4 0แม่ครับ
แม่จับ3หาง2หางเอา
ครับผมแม่ครับ
704
704ครับ
740
740ครับผมแม่ครับ
จ้าแล้วอย่างเหมือนที่แม่บอกให้4664แม่ก็เอา46เนี่ย10หางเลยอันไหนแม่เลขหาม เลขเบิ้ลอย่างเงี้ยแม่ก็ตัดออกก็เหลือ8หางเองลูก
อ๋อใช่ครับผมแม่ครับใช่ครับ
จ้าแล้วแม่ก็ตั้ง64ใหม่อีกแล้วก็ ลูดไป10หางเนี่ยอันไหนเบิ้ลแม่ก็ฆ่ากาลบาทเลยลูกก็เหลือ 8หาง
อ๋อครับผมเอาหลักร้อย เอาหลักร้อยตั้งแต่0ถึง9ใช่ไหมแม่เอามาใส่อ๋อครับผม
จ้าเนี่ยเอา ต้องสอนอย่างนี้เลย
<laughs>
<laughs> เข้าใจกันนะคะ
ครับผมแม่เข้าใจครับผมครับ
จ้าแม่ไม่ได้โม้ค่ะลูก
ครับผม
ถูกก็ว่าถูกผิดก็บอกว่าผิดค่ะลูก
ครับใช่ครับผมแม่ครับ
จ้าโปร่งใส
อืม
จ้า เอาเลยนะคะ รูดกันไปเลยนะคะ สอนแล้วนะคะ
ครับผมแม่ครับ
ถ้าใคร มีโชคมากๆ ก็ไม่ว่ากันค่ะ ไปซื้อรางวัล ไว้ก่อน704กับ740นะคะ
ครับผมแม่
อ้าวแม่ชอบมากๆเอาสองหางนี้นะ
ครับผม
อ้าวแม่จะวงให้เลย วันนี้ใจดี
<laughs>
740เอาไปเลย
740แม่ครับผม
จ้าตัวรอง704
ครับผม
เอาข้างล่างเลยนะคะ
ครับผมแม่ครับข้างล่างเลยครับ
แม่เชียร์สุดๆทุ่มสุดๆเลยนะ740
<laughs> ครับผมแม่
แล้วถ้าใครไม่ชอบ7หลักร้อยนี่ก็0ถึง9ไปเลย
ครับผม
แม่ก็ว่าคงไม่เบิ้ลไม่หามนะคะก็เล่นแค่8หาง
ใช่ครับผมแม่ครับ
จ้าแม่ก็เล่นแค่8หางเองลูก
ครับผม
ตัดเบิ้ลออกตัดหามออก
อ๋อครับ
ใครเล่นเลขเป็นก็คงเข้าใจนะคะ
ครับผมเข้าใจอยู่ครับผมแม่ครับ
จ้าเดี๋ยวลูกพหัสจะไม่เข้าใจแม่เลยชี้แจงเยอะไปหน่อย
<laughs> ครับผม
<laughs> ข้างล่างค่ะ
ล่างครับผมแม่ครับ
แม่ไปทำหลายสูตรเลยลูก2ชนกันหลายสูตรเลยลูก
สองใช่ไหมแม่
จ้า2กับ4เนี่ยแม่ ชนกันที่2มากที่สุดเลย
ครับผม
เอาวันนี้เอาชุดเต็มไปก่อน
ครับผมแม่ครับ
วันนั้นให้แค่ไม่กี่หางเอง3หาง
ใช่ครับผม
แต่วันนี้แม่จะให้6หางนะ
ครับผมได้ครับผมแม่ครับ
ใกล้ใกล้ฟันธงแล้วแม่จะมาให้แค่หางเดียว
ครับผม
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
<laughs> แม่ยังมั่นใจอยู่นะลูก หลักหน่วยเนี่ย139
<laughs> 139ผมว่าหนึ่งผมว่าผมชอบหนึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่า
จ้าแม่ยังมั่นใจว่าสูตรนี้ยังไม่หลุดเพราะว่าแม่มีอีกสูตรหนึ่ง ทำออกมาแล้วเลขเหมือนกันเลยลูก
อ๋อครับผมแม่ครับ
เลขเหมือนกันแต่ตำแหน่งอยู่คนละตำแหน่ง
ครับผม
จ้ะ บอกแค่นี้นะเดี๋ยวลูกเขางง
<laughs>
<laughs> แม่ยังมั่นใจอยู่ว่าหลักหน่วยยังไม่หลุด
ครับ
ต้องมาให้เห็น139เนี่ยอ้าว
หลักหน่วยหนึ่งสามเก้าครับผมแม่ครับ
จับคู่ 21
21ครับ
23
23ครับ
29
29ครับ
41
41ครับ
43
43ครับ
49
49ครับ
เอาแม่บอกนะวันคลิปนี้แม่ชอบ2ซะแล้ว
ชอบสองก็มี21 23 29แม่
เอาวงไปเลยลูกวง2
ครับผมแม่ครับเด่นที่สองเนาะ
แต่ยังไม่ฟันธงว่าจะเอาหางไหนนะ เอาไว้ติ๊กตอกติ๊กตอกก่อน <laughs> นะคะ
ครับผม ครับผมได้ครับผมแม่ครับ
ถ้าใครชอบก็แค่3หางเองไปซื้อรัฐบาลกันก่อนนะคะ
ใช่ครับผมแม่ครับ
21 23 29
21 23 29
ค่ะ ถ้ามันออกเบิ้ลก็คือ33
สอง 33ใช่ไหมแม่
จ้ะถ้าเบิ้ลนะคะ
ครับผมครับ
ก็คือ33
33
จ้ะ
ผมว่าเลขสี่ตัวน่าจะมาแม่3456ของแม่เนี่ยที่ว่าเลขติดล่างงวดนี้ไม่พลาดผมมาเนี่ยงวดนี้นะไม่พลาดหรอกผมว่า
จ้ะแต่เราเอาตรงนี้ก่อนเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยมันไม่ค่อยเปลืองเงินดี
อ๋อครับผม
139เนี่ยต้องมีให้ติด
139ต้องชนกับสามเลขติดแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
เอาแม่บอกเป็นแค่แนวทางนะลูกนะ
ครับผม
เพราะว่ากองสลากไม่มีเลขติดนะไม่มีเลขดับนะ
ใช่ครับผมแม่ครับ
เอาไหมลูก
เอาครับผมแม่ครับ
<laughs> เอาหรือทุกทีแหละลูกพหัส
<laughs>
ไม่เห็นบอกว่าไม่เอาเลยนะ
ครับผม
แต่ลูกคนนี้ <laughs> จ้าคือ6ค่ะ
หกใช่ไหมแม่
ค่ะเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนค่ะ
อ๋อเลขหกละ
เหลือแค่3หางเอง3ตัวเอง3 4 5
ใช่ครับ345เอง
จ้ะ
345มาใส่139หรือเปล่า
<laughs> เนี่ยนั่นแหละคือฟันไปเลยเหลือ3ตัวเอามาใส่139เนี่ย
<laughs> อืม
ใครมีเลขเด็ดหลักสิบเด็ดเด็ดเอามาใส่เลยค่ะ
ครับผมแม่ครับได้ครับ
ไม่มั่นใจนะยังไม่หลุดนะ
หนึ่ง
ขออย่าให้หลุดนะ
หนึ่ง
ลูกๆจะได้ถูกกัน
139สวยแม่สวยสวยอยู่ผมมากวันนี้นะ
จ้าแม่จะได้ถูกด้วยลูก <laughs> จ้าทวนไหมลูก
ครับผม <laughs> ทวนครับผมแม่ครับบนครับวิ่งที่เด่นที่สี่รองสามแม่เนาะ
ค่ะ
เลขติดบนครับ901ครับ
ค่ะ
บนครับจับคู่ให้คุดชุดเดียวครับ4004แม่เนาะ
จ้า
แล้วก็704 740เน้นที่740แม่ครับ
ค่
แล้วก็ล่างครับผมเนาะเด่นที่2รอง4ครับ
จ้ะ
21 23 29 41 43 49ครับผมแม่ครับ
จ้าเอาชุดเต็มไปก่อน
ครับผมได้ครับผมแต่ว่าบนสวยไหมนะ004 40นี่สวยนะ
สวยก็จัดไปค่ะรางวัลที่หนึ่งค่ะลูก
<laughs> ครับผมขอบคุณแม่มากครับผม
ไปหาซื้อกันนะคะ
ครับผมขอบคุณแม่มากครับผม
แม่ปล่อยแล้วมันจะเลขอั้นทุกทีเลยลูกไม่รู้เป็นไร
ฮ่าฮ่า
<laughs> เขาอ่านทั้ง46ทั้ง91เลย
อ๋อใช่ครับผมแม่ครับ
เนาะ จ่ายครึ่งลูก
ใช่ครับจ่ายครึ่งครับ
จ้า
ครับ
แม่ก็ไม่รู้นะ
อืม
จ้าจ้า
ขอบคุณแม่
ขอให้โชคดีกันค่ะบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับแม่สระบุรีครับผม เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ งวดที่แล้วนี้บนให้มาชุดเดียวครับ4664ย้ำเม็ดเดียวครับผมเนาะมาที่46นะครับแล้วก็แม่เอา หลักร้อยคำนวณตั้งแต่0ถึง9ครับแม่ถูก3ตัวครับ246นะครับของแม่สระบุรีนะครับงวดนี้ครับแม่สระบุรีให้มาครับบนครับเด่นที่4รอง3ครับเลขติดบนครับ901ครับแล้วก็ฟันธงให้เม็ดเดียวครับ4004ชุด2ตัว4004ชุด3ตัว704 740เน้นที่740แล้วก็40นะครับลอง04นะครับก็ถือว่าเลขไม่แค่ชุดเดียวครับผมเนาะ704 740กลับไปกลับมาแล้วก็4004ครับผมเนาะบนครับ ล่างครับเด่นที่2รอง4ครับเลขติดล่างครับ3 4 5 6ครับหลักหน่วยล่างครับ139นะครับผมเนาะล่างฟันที่2ครับจับคู่ชุดเต็มนะครับ21 23 29ครับ 41 43 49นะครับแม่สระบุรีนะครับขึ้นหน้าจอครับผมเนาะ มื้อนี้กะวันที่4นะครับผมเนาะ กะมื้อนี้ดีใจมากครับผมช่องหลักกลับมานะครับ ฝากกดติดตามนะครับผมเนาะทางช่องพหัส channel นะครับแล้วก็ช่องพหัสคนเดิมนะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้อยู่นะครับผมเนาะอย่าลืมครับ ฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ